ฉันมีแผนจะเดินทางไปมิลานอาทิตย์หน้า ได้ข่าวมาว่า เที่ยงวันนี้จะมีการส่งมอบคอลลาเจน ฉันต้องการผิวขาวใสก่อนบินไฟลต์นี้ ไปเอามันมาให้ได้
ครับลูกพี่
ของที่ฉันสั่งเอามาหรือเปล่า
แล้วเงินอ่ะเอามาเปล่า
เฮ้ย เอาเงินให้มันดูดิ ขอดูของด้วย
เอาเงินมาก่อน
เฮ้ย เอาเงินให้มันไป เฮ้ยตุกติกเหรอ เฮ้ยใครยิงวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยระเบิด คุณเป็นลูกพี่ เฮ้ยไป กระเป๋าฉันมา เฮ้ย
Be back to bother me, go now, go. Walk out the door, just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? You think I'd crumble? You think I'd lay down and die? Oh, no, not I. I will survive.
เฮ้ย
Baby, as long as I know how to love, I
เฮ้ย
ผมไม่เกี่ยวนะครับ
ของฉันมา เฮ้ยหยุดเฮ้ย ปืนไม่ต้องเก็บไป อืม ในที่สุดมันก็เป็นของฉัน <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย แกหักหลังฉันเหรอ ฮะ เฮ้ย
ทำไมทำงี้วะ
อย่านะเว้ย เฮ้ย แกหักหลังฉันด้วยเหรอ นี่
ของอยู่กับผมนะลูกพี่ เยี่ยมมาก ชิบหายแล้วลูกพี่ ของหาย
ฮะ อะไรนะ ว้ายอุ้ย
นี่จะโวยวายอะไรคะเสี่ยไม่รู้หรือไงว่าคอลลาเจนเนี่ยมีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปตั้งนานแล้ว เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม